สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อคำทำนายนะคะ เวลาที่คุณกับเขามีปัญหากัน เขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไปหรือไม่นะคะ เวลาที่คุณกับเขามีปัญหากัน เขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไปหรือไม่ มีไพ่เลือกทั้งหมดสามใบนะคะ เลือกจากหน้าไพ่ได้เลยนะคะ เลือกจากหน้าไพ่ที่คุณรู้สึกสะดุดตาสะดุดใจนะคะ ชอบไพ่ใบไหนเลือกไพ่ใบนั้นนะคะ จะเริ่มจากใบนี้เป็นใบที่หนึ่งนะคะ ใบนี้เป็นใบที่หนึ่ง ใบที่สอง และใบที่สามค่ะ ชอบใบไหนเลือกใบนั้นนะคะ สะดุดตาใบไหนเลือกใบนั้นค่ะ เวลาที่คุณกับเขามีปัญหากัน เขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไปหรือไม่นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งใบนี้นะคะ เวลาที่คุณกับเขามีปัญหากัน เขากลัวจะต้องสูญเสียคุณไปหรือไม่นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ เราจะมาฟังเรื่องราวระหว่างคุณกับเขากันนะ เรื่องราวความรักระหว่างคุณและเขาเป็นเช่นไรบ้างนะ เขาเป็นคนที่ อาจจะทำอะไรบางครั้งเขาอาจจะทำอะไรที่เอาแต่ใจตัวเองไปบ้างนะ เป็นคนที่ทำอะไรบางทีเขาอาจจะลืมคิดหน้าคิดหลังนะคะ หรือเขาเรียกว่าบางครั้งเขาอาจจะขาดความระมัดระวังรอบคอบ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดหรือการกระทำก็แล้วแต่นะ แต่ดูแล้วเนี่ยพื้นฐานจิตใจเขาเนี่ยเขาเป็นคนไม่มีอะไรนะ เพียงแค่ลักษณะบุคลิกของเขาเขาเป็นคนแบบนั้น อาจจะมีใจร้อนนิดๆด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีการคิดวางแผนในเรื่องราวต่างๆในชีวิตเขาค่อนข้างดีนะ คุณกับเขานะเป็นคู่ที่อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในหลายๆเรื่องนะ เขาอาจจะคิดอีกอย่าง คุณอาจจะคิดอีกอย่างนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมักจะมีปัญหามีเรื่องไม่เข้าใจกันอยู่ตลอดเวลานะ โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของเงินทองในเรื่องของการวางแผนอนาคตร่วมกันนะ ซึ่งคุณอาจจะซีเรียสและจริงจังในในการวางแผนอนาคตมากกว่าเขานะคะ หลายครั้งที่เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อยใจรู้สึกนอยนะ เวลาที่คุณกับเขามีปัญหามีเรื่องไม่เข้าใจกันเนี่ยไม่คุณก็เขานะคะจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เงียบ นะคะที่เงียบแต่พอเงียบไปแล้วเนี่ยก็จะกระวนกระวายใจว่าเขาจะติดต่อมาไหมเขาจะมาง้อเราไหมนะ แล้วหลายครั้งความสัมพันธ์คุณก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะคะแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันจะวนวนเวียนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะทะเลาะกันแล้วก็ดีกันทะเลาะกันแล้วก็ดีกันนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะ และในความสัมพันธ์เนี้ยนะหลายครั้งที่คุณอาจจะนะคะอาจจะบางท่านบางคู่บางกรณีบางเคสนะคะอาจจะไปคาดคาดหวังคาดหวังแล้วก็เหมือนกับอยากจะให้เขาทำอย่างที่คุณต้องการอย่างเงี้ยนะมันก็เลยจะทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขามีปัญหากันอยู่เรื่อยซึ่งตัวเขาเองเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเองด้วยเช่นกันนะคุณก็มีความเป็นตัวของตัวเองคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงด้วยนะ เพราะฉะนั้นการที่จะให้เขาเป็นตามที่คุณต้องการบอกเลยว่ามันจะไม่ใช่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ายังสนุกกับการใช้ชีวิตยังมีความอิสระในการใช้ชีวิตนะ แต่ถ้าในเรื่องงานเขาก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องการงานก็ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ เขาเองเขาก็มีความจริงจังและมีความมั่นคงในเรื่องความรักให้กับคุณด้วยเวลาที่คุณกับเขามีปัญหากันนะไม่ใช่แต่คุณนะที่เครียดเขาเองเขาก็เครียดด้วยเช่นกันนะคะต่างคนต่างเครียดนะ พอมีปัญหามีเรื่องไม่เข้าใจกันห่างกันไประยะหนึ่งแล้วก็กลับมาคืนดีกันนะเพราะว่าเขาเรียกว่าทนความคิดถึงไม่ไหวนะคะทนความคิดถึงกันไม่ไหวค่ะ และนะคะเวลาที่คุณกับเขามีปัญหากันเนี่ย อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมักจะชอบเขาเรียกว่าไงอ่ะปิดเครื่องหนีไม่คุยด้วยหรืออาจจะมีการบล็อกกันไปนะคะแต่สุดท้ายนะมะเนี่ยมันก็คือมีการปลดปลดบล็อกกันแล้วก็กลับมาคุยกันแล้วก็กลับมาดีกันนะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาในความรักของคุณระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่มันยัง ยังผิดทางกันอยู่นะ การนิ่งเงียบการเฉยเมยการไม่พูดไม่จานะคะการบล็อกนะหรือการเดินหนีจากปัญหาระหว่างคุณเขามันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาเพราะว่าพอสักพักหนึ่งเดี๋ยวปัญหามันจะวนกลับมาเหมือนเดิมอีกนะคะเพราะฉะนั้นมีทางเดียวกันมีทางเดียวเท่านั้นคือการ หันหน้าเข้าหากันแล้วก็พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะมันถึงจะไปกันได้ดีมันถึงจะมีความเข้าใจกันเขาถึงเขาถึงจะรู้นะคะว่าเขาควรจะทำยังไงนะคะในความสัมพันธ์นี้เขาควรจะวางตัวยังไงเขาควรที่จะเดินต่อยังไงเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไปด้วยกันได้นะคะเพราะฉะนั้นการหันหน้าเข้าหากันการพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะมันจะนำพาให้คุณและเขาไปกันได้ตลอดรอดฝั่งนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าทุกครั้งเวลาที่คุณกับเขามีปัญหากันเขากลัวที่ต้องสูญเสียคุณไปหรือไม่เราเข้าประเด็นกันเลยนะ บางครั้งเขาอาจจะให้เวลากับการทำงานมากมากจนเกินไปจนเป็นการเป็นพวกเป็นการทิ้งให้คุณอยู่โดดเดี่ยวทิ้งให้คุณเหงา ถ้าถามว่าทุกครั้งเวลาที่มีปัญหากันน่ะเขากลัวไหมที่จะต้องสูญเสียคุณไปนะคะ เขาเองเขาก็ไม่สบายใจนะคะทุกครั้งเวลาที่เขารู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจเขาเขาเองเขาก็ไม่สบายใจนะ ถ้าถามว่าเขากลัวไหมที่จะต้องสูญเสียคุณไปเขากลัวนะคะเขาก็กลัวแต่ไม่ได้กลัวถึงขนาดที่ว่า กระวนกระวายถึงขนาดที่ว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะแต่เขารู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาต้องการที่จะสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ไปกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นตัวคุณเองนะ คุณอาจจะต้องมีการปรับตัวปรับจูนในความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างที่บอกว่ามีอะไรต้องหันหน้าพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลอย่าใช้อารมณ์อย่ากดดันอย่าไปบีบบังคับเขาให้เขาเป็นตามที่คุณต้องการนะคะเพราะว่ามันจะไม่ใช่ทางที่ดีก็คืออาจจะมีการมาพบกันครึ่งทางนะคะปรับตัวเข้าหากันครึ่งทางค่ะแล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาถึงจะไปด้วยกันได้ดีนะทุกครั้งนะคะเวลาที่มีปัญหากันเนี่ยอาจจะเป็นคุณกับคุณหรือเขาก็ได้นะคะที่มีความกังวลกระวายใจนะแต่ดูแล้วอาจจะเป็นคุณมากกว่านะคะมีความกังวลกระวายใจ เขาจะโทรมาไหมเขาจะติดต่อมาไหมเขาจะมาง้อเราไหมนะแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขากลับมาไหมเขากลับมาค่ะ และความสัมพันธ์เนี้ยจะมีโอกาสที่อาจจะไปกันได้ยืดยาวนะคะจะเป็นความสัมพันธ์ที่จะไปกันได้ยืดยาวช่อดอกไม้กับไม้เท้าวันนี้นะคะถึงแม้จะมีความต่างกันนะคะมีทัศนคติที่ต่างกันมีความคิดที่ต่างกัน หรืออาจจะมีวัยที่ต่างกันก็ตามทีนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการปรับจูนเข้าหากันการพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลจะทำให้คุณและเขาไปกันได้รอดในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเขาเองเขาก็ไม่สบายใจนะเวลาที่ความสัมพันธ์มีปัญหามีเรื่องมีราวมีมีการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะคุณเองนะคุณก็เครียดเขาเองเขาก็ไม่สบายใจนะคะเพราะฉะนั้นทางที่ดีคุยกันนะคะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลและความสัมพันธ์คุณจะไปได้สวยงามทีเดียวนะคะก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองใบนี้นะคะเวลาที่คุณกับเขามีปัญหากันนะค่ะเขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไปหรือไม่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองใบนี้นะเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายจากไพ่กันนะคะ เวลาที่คุณกับเขามีปัญหากันนะคะ เขากลัวที่ต้องสูญเสียคุณไปหรือไม่สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองใบนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ อืม ค่อนข้างเป็นเป็นความรักที่มีความอบอุ่นต่อกันดีนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันดีนะ เป็นความรักที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ช้าแต่มั่นคงนะ บอกเลยช้าแต่มั่นคงนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคนคนนี้เป็นคนที่มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่มีเหตุมีผล เป็นคนที่มีความมั่นคง และเป็นคนที่มีความจริงจัง แต่ตัวเขานะคะ ถ้าระหว่างเรื่องความสัมพันธ์กับในเรื่องของการงาน เขาจะให้ในเรื่องของการงานมาอันดับหนึ่งสำหรับเขานะ ความสัมพันธ์จะเป็นสิ่งที่รองลงมา หรือถ้ามีเวลาว่างแล้วมาคุยกันมาเจอกันนะคะ เขาเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่มีความมานะอดทนสูงมาก เขาเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือปัญหาหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เขานะคะ เขาไม่เคยกลัวกับปัญหาเลยนะ เขาถือว่าคือเขาคิดว่าเขารับมือกับปัญหาได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณและกับเขาก็ตามทีนะคะดูแล้วความสัมพันธ์ของคุณและกับเขาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีระยะทางที่ห่างกัน หรืออาจจะด้วยภาระหน้าที่การงานของเขาที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะ ที่ค่อนข้างเยอะนะภาระที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่ค่อนข้างเยอะนะ ก็อาจจะทำให้เขาจะไปทุ่มเทเวลากับการทำงานซะส่วนใหญ่ บางเลยบางครั้งทำให้คุณอาจจะมีความน้อยมีความน้อยใจเกิดขึ้นในตัวเขาได้นะ ในไพ่หกเหรียญเขาจะมีการ balance กันนะคะ ระหว่างในเรื่องของเอ่อการงานกับความรักนะ บางครั้งบางช่วงเขาอาจจะให้เวลากับการทำงานมาก บางครั้งนะคะ ถ้าเขาว่างเขาก็จะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาในเรื่องของการงานของเขาเป็นหลัก ในไพ่สองดาบ บางครั้งคุณเองคุณก็สับสนนะ เอ๊ะ ตกลงเขาจะยังไงนะคะ ตกลงเขาจริงใจไหม ตกลงเขาเขาเขารักเราหรือเปล่า เอ๊ะ ตกลงเขามีใครหรือเปล่านะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีใครเลยนะคะ ช่วงเวลาที่เขาห่างกับคุณหรือช่วงเวลาที่ไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เขาไปทุ่มเทให้กับในเรื่องงานของเขา นะคะ ได้ไพ่อัศวินถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่สุขุมนะ อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่มีเหตุมีผล และเป็นคนที่นุ่มนวล เป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนเขาคือเขาเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจในตัวคุณค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะคะ แม้แต่เวลาที่คุณเงียบคุณไม่พูด เขาก็รู้ว่าคุณงอนเขานะ แต่เขาก็ไม่เคยถือโทษโกรธคุณเลยเนาะ เขาก็เรียกว่าเขาก็พร้อมที่จะอธิบายให้คุณฟังนะคะ ถึงเหตุและผลถึงที่มาและที่ไปของเขานะ คราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเข้าประเด็นในหัวข้อที่ว่าเขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปไหมเวลาที่คุณกับเขามีปัญหากันเขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไปหรือไม่นะ แน่นอนเลยค่ะเขากลัวนะคะเขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไปและเขาก็ไม่อยากสูญเสียคุณไปด้วยนะอย่างที่บอกว่าเขาจะต้องมีการ balance กันระหว่างในเรื่องของการงานและในเรื่องของความสัมพันธ์บางช่วงเขาอาจจะไปทำงานมากจนอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้คุยกันนะคะแต่พอเวลาเขามีเวลาว่างเขาก็จะกลับมาหาคุณกลับมาเจอคุณนะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยบอกเลยว่าไม่ต้องคิดมากไม่ต้องน้อยใจนะเพราะสุดท้ายแล้วยังไงคุณกับเขาเนี่ยไม่ว่าเขาจะไปจากห่างคุณแค่ไหนหรือเขาจะไปทุ่มเทเรื่องงานมากเพียงใดนะสุดท้ายแล้วไงเขาก็ต้องกลับมาหาคุณนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะในใบนี้ที่คุณบางครั้งคุณก็อาจคิดคิดที่อยากจะจบความสัมพันธ์กับเขาคิดที่อยากจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์เขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปของคุณนิดหนึ่ง อัศวินดาบ เดวิล และไพ่สองไม้โอเค คุณกับเขานะไม่ว่าจะมีปัญหาหนักหน่วงต่อกันแค่ไหนหนักหนาสาหัสต่อกันแค่ไหนหรือนะคะบางครั้งคุณอาจจะคิดอยากจะจบความสัมพันธ์กับเขาด้วยอยากจะหันหลังให้กับเขาไปเลยแหละนะแต่สุดท้ายมันก็ตัดใจจากกันไม่ได้สุดท้ายคุณกับเขาก็ต้องกลับมาหากันเพราะความรักระหว่างคุณและเขามันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวแต่มันมีความผูกพันลึกซึ้งอะไรที่มันมากกว่าความรักนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณกับเขามีปัญหากันนะคะเขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไปและเขาก็ไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปด้วยเขาพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้เพื่อให้ไปด้วยกันได้นะคะระหว่างงานและความรักนะคะอันนี้ก็คือเป็นคำทำนายสำหรับ คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ คุณรู้สึกว้าเหว่ หรือคุณรู้สึก คิดถึงเวลาที่ไม่ได้เจอกันเขาเองเขาก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกันเวลาที่ไม่ได้เจอกันเวลาที่ห่างกันหรือนะคะเวลาที่คุณกับเขามีปัญหากันเขาก็มีความวิตกกังวลด้วยเช่นกันนะไม่ใช่แต่คุณคนเดียวเขาก็กลัวนะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้นะคุณกับเขา ยังไงก็ยังได้ไปต่อกันนะคะเพราะว่าเขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไปคุณเองคุณก็ไม่ได้อยากที่จะสูญเสียเขาไปด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นต่างคนต่างประคับประคองต่างคนต่าง ให้เริ่มมีความเข้าใจกันให้มากๆนะคะอันนี้คือสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองใบนี้นะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้ในความรักครั้งนี้กับคนที่คุณรักคนนี้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามใบนี้นะคะ เขากลัวที่ต้องสูญเสียคุณไปหรือไม่เวลาที่คุณกับเขามีปัญหากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเรามาดูคำทำนายกันนะคะ เขากลัวที่ต้องสูญเสียคุณไปหรือไม่นะเวลาที่คุณกับเขามีปัญหากันนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในเวลานี้ ได้ไพ่สองไม้เท้าอยู่ห่างไกลกันอยู่ไกลกันนะคะหรือคุณกำลังดีลกับคนไกลกำลังพูดคุยติดต่อกับคนแดนไกลอยู่นะคะ แดนไกลเนี่ยจะหมายถึงต่างต่างถิ่นต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือต่างประเทศด้วยก็ได้นะ คุณเป็นคนที่นะคะเขาเรียกว่ามีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ ส่วนตัวเขาเป็นคนที่นะในเขาเรียกว่าเป็นคนที่จริงจังในเรื่องของการทำงาน เขาเป็นคนที่มีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของ เขาเรียกเรื่องราวต่างๆในชีวิตเขาเนี่ยภาระเขาค่อนข้างเยอะมากนะ และเป็นภาระที่เขาไม่สามารถปล่อยได้ไม่สามารถวางได้นะคะส่วนตัวคุณเองดูแล้วคุณอาจจะมีความชิลๆนะคะ ด้วยตัวคุณเองได้นะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีความสดใสเป็นคนที่มีความร่าเริงนะคะทุกครั้งเวลาที่เขาได้เห็นหน้าคุณเขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะคะ หรือถ้าหรือเวลาเขาเห็นหน้าคุณเนี่ยคุณสามารถทำให้เขาผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าความเหน็ดเหนื่อยในชีวิตเขาได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับเขามาก เขาหลงไหลทุกอย่างในตัวคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อความมีเสน่ห์ความขี้เล่นความช่างพูดช่างคุยนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาคุณนะคะก็คือเขาเรียกว่าสมบูรณ์ perfect สำหรับเขาเลยทีเดียวนะ ไพ่ควีนเหรียญ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เคยอาจจะเป็นคุณคือคำทำนายมันอาจจะสลับฝั่งกันได้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้เจาะจงดวงใครนะเป็นการดูดวงโดยทั่วไปคืออาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะที่อาจจะเคยผ่านความผ่านความผิดหวังนะคะผ่านความผิดหวังในความสัมพันธ์เก่าๆมาก่อนนะคะ เขาเรียกว่าหรืออาจจะมีเคย จบความสัมพันธ์ในอดีตมานะ ดูแล้วก็อาจจะเป็นตัวเขานะคะ อาจจะเคยจบความสัมพันธ์ในอดีตมาก่อนนะเคยผ่านความผิดหวังอย่างหนักหนาสาหัสมาก่อน แต่พอได้มาเจอคุณแล้วเนี่ย เขารู้สึกตกหลุมรักคุณเลยนะคะตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็นคุณ ได้ไพ่ The Moon ในตอนนี้เขาอยู่คนเดียว อยู่อย่างเงียบๆ อยู่อย่างเหงาๆนะคะ เขาเองเขาอยากจะมี เขาเรียกว่าอยากจะมีความรักที่มีความมั่นคง อยากจะมีครอบครัว อยากจะสร้างความ เขาเรียกว่าอยากจะสร้างครอบครัวใหม่นะคะ อยากจะมีคนรักที่ดีที่คอยอยู่เคียงข้างเขา เนาะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาถามว่านะคะ เขาอ่ะเวลาคุณกับเขามีปัญหากัน เขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไปหรือไม่ โอ้เขากลัวค่ะ ความคิดเขาสับสนวุ่นวายไปหมดเลยนะ คิดมากคิดหมายด้วยนะ เวลาที่คุณกับเขามีปัญหากัน เขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไป และเขาก็ไม่ได้อยากสูญเสียคุณไปนะ เพราะคุณเป็นคนที่มีมีเขาเรียกว่า เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขนะ เป็นคนที่มาเติมเต็มในสิ่งที่ เขาขาดนะคะ เป็นคนที่มาเปลี่ยนแปลงความทุกข์ที่เขาเคยมีมาในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นเขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไปนะคะ ทุกครั้งเวลาที่คุณกับเขามีปัญหากัน เขากลัวที่จะต้องสูญเสียคุณไปนะ ความรักในอดีตของเขาเป็นความรักที่มันจบไม่สวย นะ เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้อยากให้มันจบ แต่เขาเป็นฝ่ายโดนทอดทิ้ง นะ พอมาได้มาเจอคุณเนี่ย เขารู้สึกเลยว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา คุณคือคนที่จะมาทำให้ชีวิตเขาสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้นะคะ ด้วยความสุข คุณคือพลังใจอันยิ่งใหญ่สำหรับเขานะคะ เป็นแรงขับเคลื่อนทำให้เขามีพลังที่จะนะต่อสู้กับชีวิตนะ คุณทำให้เขามีเป้าหมายในชีวิตด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเวลาที่คุณกับเขามีปัญหากัน เขากลัวมากที่จะต้องสูญเสียคุณไปนะคะ อันนี้ก็คือคำทำนายสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามใบนี้นะคะ ขอให้คุณได้ประสบความสำเร็จในความรักกับคนคนนี้ คนที่คุณรัก นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ